กลับมาติดตามข่าวกับ KCTV ทีวีของคนโคราชกันต่อนะครับ ในช่วงที่ 2 นี้มีข่าวหลายข่าวให้นำเสนอกันนะครับ มีข่าวของทางสวนสัตว์โคราชด้วยครับ ที่เขาได้จัดฉลองวันเกิดให้กับน้องสีมา ซึ่งเป็นช้างแอฟริกาตัวเดียวในประเทศไทย ครบรอบ 11 ขวบแล้วครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่สวนแสดงช้างแอฟริกาสวนสัตว์นครราชสีมา นายอนุชิตนันทรัตน์ปลัดอำเภอเมืองนครราชสีมา เป็นประธานเปิดงานฉลองวันเกิดสุดพิเศษครบรอบ 11 ขวบ ให้กับน้องสีมา ลูกช้างแอฟริกาตัวเดียวในประเทศไทย โดยทางสวนสัตว์นครราชสีมานะครับก็ได้จัดเค้กผักและผลไม้ขนาดใหญ่ โดยมีนายวันชัยสวาสุ ผู้ช่วยผู้อำนวยการสวนสัตว์นครราชสีมา พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สวนสัตว์นักท่องเที่ยวและนักเรียนกว่า100 คนเข้าร่วมร้องเพลงอวยพร เป่าเค้กวันเกิดให้กับน้องสีมานะครับ สำหรับน้องสีมาเป็นลูกช้างแอฟริกาเพศเมีย1ใน 5 ผู้ยิ่งใหญ่แห่งทุ่งหญ้าแอฟริกา เกิดเมื่อวันที่ 23 มีนาคม 2556 ที่เกิดจากพ่อแอฟแม่แจ๋ว ซึ่ง น้องสีมานะครับก็ถือว่าเป็นลูกช้างแอฟริกาเพียงตัวเดียวในประเทศไทยที่หาชมได้ยาก มีให้ชมเฉพาะที่สวนสัตว์นครราชสีมาเท่านั้นครับ และน้องสีมากำลังอยู่ในวัยที่ซุกซนเหมือนเด็กทำให้เป็นที่รักและเอ็นดูของนักท่องเที่ยวทุกคนที่เข้ามาเยี่ยมชม ซึ่งในวันที่ 23 มีนาคมของทุกปีสวนสัตว์ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีมากนะครับ เนื่องจากวันที่ 23 มีนาคมของทุกปีนั้นก็ตรงกับงานวันฉลองชัยชนะท่านท้าวสุรนารีอีกด้วย ก็มีการฉลองครบรอบวันเกิดสุดพิเศษให้กับน้องสีมาด้วยเค้กผักและผลไม้ขนาดใหญ่นานาชนิดที่ถูกตกแต่งอย่างสวยงาม พร้อมร่วมกันร้องเพลง Happy Birthday แล้วก็เป่าเทียนเค้กผลไม้เพื่ออวยพรในวันเกิดให้กับน้องสีมาด้วยครับ สำหรับช้างแอฟริกาเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก มีใบหูขนาดใหญ่ มีงาทั้งเพศผู้และเพศเมีย ลักษณะผิวหนังนะครับหยาบย่น งวงมีประโยชน์คล้ายกับนิ้วมือ ซึ่งสามารถช่วยหยิบจับสิ่งของที่ต้องการ แท้จริงแล้วงวงที่ยาวของช้างนั้นก็คือจมูกที่ยื่นยาวใช้สำหรับหายใจ ใช้ส่งเสียงร้องและกินน้ำ ในงวงของช้างนั้นประกอบด้วยกล้ามเนื้อที่แตกต่างกันประมาณ 100,000 มัด ช้างแอฟริกาอยู่ได้ในสภาพพื้นที่หลากหลายครับ สามารถอยู่รอดได้เป็นระยะเวลานานโดยไม่มีน้ำ เช่น ทุ่งหญ้าสวรรณาช้างแอฟริกาเพศเมียเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์เมื่ออายุประมาณ 10 ปี ระยะตั้งท้องประมาณ 22 เดือน ตกลูกครั้งละ 1 ตัว ลูกแรกเกิดมีน้ำหนักประมาณ 110 กิโลกรัม และมีความสูงประมาณ 95 เซนติเมตร สามารถตั้งท้องได้ทุกๆ 4 ปีนะครับ ช้างแอฟริกาสามารถกินอาหารได้ 1 วันประมาณ 136 กิโลกรัม นะครับ สถานภาพก็คือทางสหภาพสากลว่าด้วยการอนุรักษ์ จัดให้อยู่ในสถานะมีแนวโน้มใกล้สูญพันธุ์ครับ